เพื่อนมายืมเงินแค่เนี้ยแกให้ไม่ได้เหรอต่อไปนะฉันจะไม่มาบ้านแกอีก
แล้วที่วิวมายืมเงินบีอ่ะเป็นสิบสิบครั้งอ่ะ วิวว่ารบกวนไหมล่ะ
มายืมทีไรก็คืนตลอดนี่พี่
มากี่ครั้งก็ได้เงินไปทุกครั้งจะจดจำแค่ครั้งเดียวที่เขาไม่ให้ยืมเหรอวิว
อืมลูกนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยนี่ก็สวยอีกอุ้ย อ้วนแบบนี้ทำข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยแน่ๆเลยถึงข้างนอกจะไม่สวยแต่ข้างในเนี่ยอร่อยหวานฉ่ำมันมากแบบเนี้ยอืม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โหบี
อ้าววิว
บ้านใหม่แกสวยจังโห
สวยปะล่ะเป็นไงแก
สวยมากบีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครบเซ็ตเลยปะเนี่ย
ใช่
อืม
อ่ะมามาแกมีอะไรปะเนี่ย
นี่บี ฉันขอยืมเงินแกสักหมื่นหนึ่งหน่อยสิ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ เอิมได้ดิแต่เดี๋ยวแกนั่งรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันจะพาแกไปที่ที่หนึ่ง
ไปไหนอ่ะ
เออน่านั่งรอฉันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันมา
โอ้โหเฟอร์นิเจอร์สวยนะเนี่ย แล้วดู แจกันนั้นก็ดู น่าจะแพงอยู่นะเนี่ย โอ้โห
อ่ะวิว
บีมีตังค์อ่ะ
แกใส่ซะแล้วก็ตามฉันมา
เดี๋ยวแกจะพาฉันไปไหนดี
เออใส่ ฉันจะพาแกไปที่ที่หนึ่ง
มัน
เร็วใส่เร็วไป
มันต้องใส่ด้วยเหรอ เออมันดูร้อนอ่ะแก
แกรีบๆมา
โอ๊ย อะไรของแกเนี่ย
ใส่เสร็จแล้วก็ตามฉันมานี่ ไป มากับฉันนี่
อะไรเนี่ยบีมันร้อนแก
เออน่า
โอ๊ยแกไม่ให้ฉันทำอะไรเนี่ยบีมันร้อน
เออน่าแกเดี๋ยวแกไปดายหญ้าแถวนี้นะแต่ถ้าแกดายหญ้าเสร็จอะมาช่วยฉันเก็บมะม่วงตรงนี้ละกันโอเคไหม
อะไรเนี่ยบีมันร้อนนะแก
ไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นเสร็จแล้วมาช่วยฉันที่นี่
หมด หมดก็เยอะแกให้ฉันทำอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ยร้อนก็ร้อนบีแกให้ฉันทำอะไรเนี่ยหมดก็เยอะแล้วอะไรคือไดย่าเนี่ย นี่เหรอ ร้อนจะตายตากแดดด้วย โอ๊ยร้อนก็ร้อนนี่ฉันมายืมเงินแกนะบีแกไม่ให้ฉันช่วยทำสวนอะไรเนี่ยแกไม่เกรงใจฉันบ้างเหรอ
แกร้อนเหรอ งั้นเดี๋ยวแกไปอยู่ในบ้านเราก่อนก็ได้ไปกินน้ำเย็นๆนะแล้วเดี๋ยวฉันเก็บผลไม้เสร็จแล้วฉันตามไป
ฉันไปรอที่บ้านแล้วกันนะ
โอเค
ฉันร้อนอ่ะแกไม่ไหวอ่ะ
ได้
โอ๊ยอะไรเนี่ยร้อนก็ร้อน ให้มาทำอะไรก็ไม่รู้ ร้อนจะตายอยู่แล้วไปเก็บมะม่วงอะไร แทนที่จะให้ยืมเงินเลย ฉันมาทำอะไรก็ไม่รู้ บีนะบี ร้อนจะตายอยู่แล้ว เก็บมะม่วงอะไรของบี ให้ให้ไปก็จบ ร้อนจะตายร้อน
นี่วิวถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิฉันจะไปลง เฟซบุ๊กอะ
อะไรเนี่ยบี ฉันมายืมเงินแก แกก็ให้ฉันง่ายๆไม่ได้เหรอ แกก็รู้ฉันมีธุระต่อ แกนี่รบกวนเวลาฉันจริงๆเลย
วิว ถ้าแกไม่อยากช่วยฉันทำงานอ่ะฉันคงให้แกยืมเงินไม่ได้หรอกนะ
นี่บี ฉันมายืมเงินแกแค่เนี้ย แกให้ฉันไม่ได้เหรอ แกมีเงินซื้อบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เพื่อนมายืมเงินแค่เนี้ย แกให้ไม่ได้เหรอ ต่อไปนะ ฉันจะไม่มาบ้านแกอีก
ก็ดีนะ พี่ว่าไม่มาก็ดีเหมือนกัน ต่อไปไม่ต้องมาแล้วนะ มาทุกครั้งอ่ะยืมเงินตลอดเลยอ่ะ บีเขาให้เงินไปตลอด แต่วันนี้ บีเขาขอวิวอ่ะช่วยทำงานนิดหน่อยเอง วิวว่าเป็นการรบกวน แล้วที่วิวมายืมเงินบีอ่ะเป็นสิบสิบครั้งอ่ะ วิวว่ารบกวนไหมล่ะ
มายืมทีไรก็คืนตลอดนี่พี่
นี่มากี่ครั้งก็ได้เงินไปทุกครั้ง จะจดจำแค่ครั้งเดียวที่เขาไม่ให้ยืมเหรอวิว คนเราอ่ะ ถ้าไม่รักกันจริงอ่ะ ไม่มีใครให้ยืมเงินกันหรอก บีอ่ะเขารักวิวอ่ะ เขาอยากช่วยเหลือวิวอ่ะ แล้วเธอ เคยห่วงใยบีบ้างไหม เราเคยรู้บ้างไหม ว่าทำไมพี่สองคนอ่ะถึงย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กอย่างนี้อ่ะ แล้วปลูกผักผลไม้ขายอ่ะ เคยคิดบ้างไหม
ใช่ เพราะตอนเนี้ยฉันไม่ได้มีเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะวิว ที่ฉันให้แกไปช่วยเก็บผักผลไม้อะ เพราะเราเอาไปขายจะได้มีเงินให้แกยืมไง แต่ถ้าแกไม่อยากช่วยฉันทำอ่ะ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนให้แกยืม เงินตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะ ฉันเก็บคนเดียวอ่ะ ไม่ไหวหรอก ฉันเลยให้แกไปช่วยไง จะได้ไวขึ้น เร็วขึ้นไงวิว
บีก็ธุรกิจแกตั้งใหญ่โตเงินแกไปไหนหมด
ก็เราโดนโกงจนเกือบหมดตัวไง ถึงต้องขายบ้านหลังใหญ่ใช้หนี้อ่ะ เงินที่เหลือต้องมาซื้อบ้านหลังเล็กๆนี่อยู่ไง
บีฉันขอโทษจริงๆนะแก
ไม่เป็นไรวิวก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
พี่วีวิวต้องขอโทษจริงๆนะคะพี่ขอโทษจริงๆคือวิวไม่รู้จริงๆอ่ะพี่ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกวิว พี่บอกอะไรให้อย่างนะ คำว่าเพื่อนอ่ะ มันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันสิ เขาถึงจะเรียกว่าเพื่อนแท้
ค่ะพี่
ฉันยัง พี่ พี่
เสียงโต๊ะนี่มันอะไรอ่ะ มันจะเป็นเสียงโต๊ะไงอ๋อโอเค